อืม หอมจัง ทุเรียนอบกรอบหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ อืม อร่อยอ่ะ พอกัดปุ๊บละลายในปากเลยมันหวานมาก หวานละมุน อืม ติดตะกร้าให้แล้ว ซื้อเลยครับ